สมาร์ทโฟน HONOR 500 กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก แต่คุณรู้ไหมว่าภาพเครื่องจริงของมันกำลังหลุดออกมาแล้ว และนี่คือสิ่งที่คนใช้มือถือหลายคนอาจพลาดไปภาพถ่ายที่หลุดออกมาจากงานกีฬาแห่งชาติของจีน เผยให้เห็นถึงดีไซน์ที่น่าตื่นเต้นของ HONOR 500 เซลฟี่ที่มีกล้องหลังคู่ที่ดูสวยงามและทันสมัยอย่างมาก ภาพที่หลุดออกมานั้นอยู่ในมือของนักกีฬากระโดดน้ำชื่อดังเชนยุกซี ซึ่งกำลังถือ HONOR 500 เซลฟี่อยู่จากภาพเราสามารถเห็นถึงดีไซน์ของตัวเครื่องสีฟ้าที่มีแถบกล้องด้านบน และกล้องหลังคู่ที่ดูเด่นใช้ได้อย่างมากอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสนใจ คือความหนาของตัวเครื่องที่ดูเหมือนจะหนากว่าสมาร์ทโฟนทั่วไป ซึ่งอาจเป็นเพราะขนาดของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 8000 mAh ซึ่งเป็นขนาดที่ไม่ได้พบเห็นบ่อยในตลาดสมาร์ทโฟนปัจจุบัน แต่ที่น่าสงสัยคือทำไม HONOR ถึงตัดสินใจทำสมาร์ทโฟนที่หนาและมีน้ำหนักมากขึ้น คุณคิดว่าเหตุผลหลักคืออะไร ความต้องการของผู้ใช้หรือเพียงแค่กลยุทธ์ทางการตลาด อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ นอกจากนี้สเปคของ HONOR 500 ยังคงเป็นที่สนใจอย่างมากด้วยหน้าจอ LED ขนาด 6.5 นิ้วชิปเซ็ต Snapdragon 8s Gen 4 RAM สูงสุดถึง 16GB และระบบชาร์จไว 100W ที่จะช่วยให้คุณใช้งานสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น และไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่อีกต่อไป และอย่าลืมกล้องหลัก 200MP ที่จะช่วยให้คุณถ่ายรูปได้อย่างชัดเจน และสวยงาม สำหรับผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ HONOR 500 สามารถติดตามได้ที่ Gizmo Channel https://www.gizmochannel.com/2025/11/11/honor-500-piece-in-real/ เพื่อรับข้อมูลล่าสุดและข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนนี้ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตลาดสมาร์ทโฟนในอนาคต